ฝนก็ตกทั้งคืนเลยนะครับ ตกไม่หยุดเลย อากาศก็เย็น ค่อนข้างจะหนาวเหมือนกัน น้ำเริ่ม ไหลมา ขังแล้วนะครับทุกคน อรุณสวัสดิ์ยามเช้าอีกรอบนึงนะครับ ตอนนี้ก็เวลา ตี 5:50แล้วนะครับ ฝนก็ตกนะตั้งแต่เมื่อวานนะจนถึงตอนเช้านี้ก็ยังไม่หยุดนะครับก็คือฝน นั้นตกทั้งคืนเลยนะครับตอนนี้ น้ำ ดินก็เริ่มชุ่มน้ำน้ำก็เลยเริ่มขังขึ้นมานะบริเวณรอบๆที่ผมอยู่นะครับ แต่โชคดีหน่อยอยู่บนเขานะครับผม กันปัญหาน้ำท่วมนะครับผม ตอนนี้นะครับฝนตกต่อเนื่องเป็นวันที่6ติดต่อกันแล้วนะครับทุกคน มีสิทธิ์ที่จะตก2 อาทิตย์ 14 วันติดต่อกันแน่นอนตอนนี้ภัยคุกคามของผมก็คือภัยจากธรรมชาตินะครับเพราะว่าบริเวณรอบเต็นท์ที่ผมอยู่นี้น้ำเริ่มท่วมขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วอีกอย่างตอนนี้ผมอยู่บนภูเขา ภาวนานะครับอย่าให้ดินถล่มนะครับตอนนี้ภัยคุกคามสิ่งสำคัญที่สุดของพวกเราตอนนี้นะครับผมให้ทุกคนมาดูรอบๆที่พักของผมนะครับว่าน้ำ เริ่มนองขึ้นมาแล้วครับ ดูนะครับผม บริเวณ ที่พักของผมนะครับ น้ำเริ่มท่วมขังแล้วนะครับ ย้ายไปไหนก็คงไม่ได้แล้วนะครับเพราะตอนนี้พวกเราอยู่บนเขาถือว่าสูงแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับตอนนี้ภัยคุกคามของเราก็คือภัยจากธรรมชาติ น้ำป่าไหลหลากหรือว่าดินโคลนจะถล่มหรือเปล่านะครับตอนนี้ บริเวณนี้นะครับท่วมหมดแล้ว นะครับน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มนะครับขออย่าให้เกิดกับพวกเรานะครับผม ตอนนี้ผมต้องดูสถานการณ์ไปก่อน ถ้ามีเสียงดินถล่มข้างหน้านั้นเราต้องรีบย้ายขึ้นไปที่สูงให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าด้านหน้าผมประมาณสัก ใกล้ๆเองนะครับ50 เมตรนะครับเป็นดินถล่มลงไปแล้ว ตอนนี้ เดี๋ยวผมต้องทำรูระบายน้ำออกก่อนนะครับตรงนี้ น้ำจะขังแล้วนะครับจะท่วมแล้ว ให้ระบายออกไปก่อน เดี๋ยวน้ำจะท่วมสิ่งของ อุปกรณ์ที่สำคัญนะครับ โอเคนะครับ ไปเลย ระบายน้ำก่อนนะครับทุกคน ระบายน้ำออกก่อนโอ้โหฟ้าก็ร้อง ครับน้ำก็ไหลมาครับทางน้ำไหลนะครับ ถ้าน้ำป่าไหลหลากมาก็จะมาทางนี้นะครับ ภาวนานะครับ ตกหนักมาอีกแล้วนะครับทุกคน ดูรอบนอกบ้างเป็นแบบไหน โอ้ย ฝนตกฟ้าคะนอง อันตรายสักหน่อย ตอนนี้น้ำก็เริ่มแรงขึ้นมาเรื่อยแล้วนะครับทุกคน เริ่มไหลมาแรงแล้ว น้ำเริ่มมาเยอะแล้ว ต้องระบายน้ำออกไปนะครับ น้ำขึ้นมาแล้วนะครับไหลแรงมาแล้ว ผมจะปล่อยน้ำไปทางนี้ก่อนนะครับ เปิดทางน้ำให้ไหลก่อนนะครับ ด้านนอกขังหมดแล้วนะครับตอนนี้ โอ้โหนี่รองเท้าผม น้ำเปียกแล้วนะครับ น้ำขึ้นมาแล้ว ต้องขยับมาที่สูงก่อนนะครับตอนนี้ นะรองเท้าไว้ที่สูงก่อน เสื้อเกาะมีหินนะครับ โอเค ตั้งไว้ที่หินก่อนนะครับเสื้อเกาะเรา สวัสดีครับตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนภารกิจของเราก็เปลี่ยนเนื่องจากฝนตกอย่างต่อเนื่องนะครับ เราก็ต้องมาตรวจสอบนะ ระดับน้ำนะครับตามลำคลองนะครับว่าสูงขึ้น ขนาดไหนนะครับเพื่อจะได้ไปแจ้งเตือนชาวบ้านนะให้ขนย้ายสิ่งของขึ้นสู่ที่สูงหรือว่า ขนย้ายสิ่งของนะครับออกจากพื้นที่เราก็มาดูระดับน้ำกันว่าถึงไหนแล้วตอนนี้ ระดับน้ำในลำคลองนะครับก็ขึ้นสูงจนไปถึงชายขอบ สวนยางนะครับตอนนี้นะช่วงนี้เป็นการเฝ้าระวังอยู่นะครับ น่าจะแจ้งเตือนตอนนี้ครับเราคงจะแจ้งเตือนไปที่ชาวบ้านนะครับที่หน่วยให้แจ้งเตือนชาวบ้านว่า เริ่มที่จะขนย้ายของขึ้นที่สูงได้แล้วนะครับตอนนี้ นะกระแสน้ำไหลมาจากเทือกเขาบูโดนะครับ โอ้โหนี่เริ่มมาแล้วนะครับ นะภารกิจเราเปลี่ยนตามสถานการณ์ ตอนนี้เป็นการเฝ้าสถานการณ์เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านนะครับ นะโอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องขึ้นสู่ ยอดเขาแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> ของเราก็ไม่รู้จะดินถล่มตอนไหนนะครับ ไงลุงกำนัน
อากาศดีมากครับ
อากาศดีมากใช่ไหม ฝนหยุดนี่แหละ
<laughs>
โอเคเราไป
ก็น้ำก็ขึ้นสูงขึ้นนะฮะ
ท่วมไหมปีนี้
ไม่แน่นะครับเพราะว่า
ไม่แน่ถ้าไม่หยุดใช่ไหม
ถ้าไม่หยุดถ้าตกแบบต่อเนื่องอย่างนี้ก็ไม่แน่ อาจจะซ้ำรอยปีที่แล้วนะครับก็นะ ก็ต้องยกอะไรสิ่งของที่จำเป็นนะครับ
ขึ้นที่สูง
ขึ้นที่สูงนะครับ
โอเค
ตอนนี้ระดับน้ำก็ประมาณ 70 เซนเขตนี้นะครับเขตอื่นผมไม่ทราบนะครับจะมี อะไรความคืบหน้าประการใดก็อัปเดตให้รับรู้รับชมกันนะครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับ เช้านี้เราก็ได้ไปตรวจ หรือว่าไปสำรวจระดับน้ำนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ภารกิจมันก็เปลี่ยนไปตามสถานการณ์นะครับผม โอเคนะครับผมเราก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์จะเป็นแบบไหนนะครับ เหมือนเดิมนะครับผม ได้เวลากินแล้วนะครับ วันนี้พ่อครัวทำข้าวต้มไข่ลวกมาให้เรา บำรุงร่างกายนะครับ เป็นอาหารโรงแรมนะครับ ผมจะบอกให้ก็พวกเราอยู่ในป่าพวกเรากินอาหารโรงแรมชั้นดีนะครับเช้าๆข้าวต้มไข่ลวกนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมไปหา อุปกรณ์นะไปภาชนะไปใส่ ข้าวต้มมากินก่อนนะครับผม โอเค จวด
อร่อยแน่นอนครับ
อร่อยแน่นอนใช่ไหมโอเคไป น้ำเริ่มนี่ครับโอ้โหนี่ นะครับผมนี่ก็ ทางน้ำไหลนะครับ มันหยุดให้เราหายใจประมาณสัก20 นาทีนะครับนะ เดี๋ยวเขาก็ตกมาอีก คุณฝนนะต้องใช้คำสุภาพหน่อยท่านฝนนะครับ หยุดให้เรา นะ ได้ทำงานสัก15 นาที20 นาทีนะเดี๋ยวท่านก็จะลงมาอีกนะครับผมภาวนาว่าอย่าเพิ่งตกหนักมากนะครับ ให้เรากลับไปกองร้อยก่อนค่อยตกหนักก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเผื่อน้ำท่วมกองร้อยขึ้นมาเหมือนปีที่แล้วผมยังไม่ได้เก็บของขึ้นสู่ที่สูงเลยนะครับผมโอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา กับภารกิจสถานการณ์ข้างหน้า รับประทานอาหารกันดีกว่าอาหารโรงแรม รับประทานอาหารท่ามกลางสายน้ำ บรรยากาศธรรมชาติสุดๆเลยนะครับ สุดยอด ข้าวต้มเช้าๆนะครับทุกคน บรรยากาศ ภูเขาป่าไม้ แล้วก็ลำธารนะครับ ตอนนี้ผมจะขึ้นไปหาทหารพรานสมไทยนะครับตอนนี้ ทหารพรานสมไทยอยู่บนยอดเขาเหลียงซานเป็นจุดสูงสุดของกองบัญชาการกองกำลังของเรา ไปโอเค โอเคนี่ครับเจ้าสำนักเขาเหลียงซาง ดูก่อนครับดูก่อนครับ โอ้โหนี่ครับสูงไหมครับ ยอดเขาสูงสุด ของสำนักเหลียงซาง ผมใช้วิทยายุทธปีนขึ้นมานะจะบอกให้ โอเค ดูครับยอดเขาสูงสุด อันนี้ก็จะเป็นหลังคาท่านเจ้าสำนักของเรา โอเคไปได้แล้วโอ้โหนี่มุ้งเจ้าสำนักขวางทางเนี่ย เปเจ้าสำนักสวัสดีครับเจ้าสำนักโอ้โห
อ้าว สวัสดีครับจ้า
เป็นไงบ้างครับ
มาเลย ฝนตกเปียกมาเลย นี่ก็ทำที่อยู่ให้ พ้นฝนหน่อย ฝนจะได้ไม่สาดไม่เปียกครับ
นี่ก็คือ
อันนี้เอาไฟมาก่อย่างเนี่ยพวกเสื้อผ้าให้แห้งครับผม ต้องใช้เปียกหมด
โอ้โห นี่คือ
เลยได้กองไฟอุ่นๆนี่แหละทำให้เขาแห้ง
อากาศเป็นไงบ้างครับ
อากาศเย็นครับผมเย็นมากเลย อยู่บนเขานี่ล
จุด ลมนะ
มตีตลอดเลย ยิ่งกลางคืนนะฝนตกนี่หนาวสุดๆเลย
หนาว แต่โชคดีนะมีฟืน
ครับครับผมนี่ก็เก็บมากองไว้ฟืนเป็นไม้เปียกเอามาก่อเนี่ยจะติดไปเรื่อยๆนี่ก็ว่าจะต้มน้ำนะครับผม
โอ้โห
ต้มน้ำอุ่นกิน
แขกมาเยือนต้อง ยกน้ำชาต้อนรับแล้วหรือเปล่าเนี่ย
ครับผมจัดไปเดี๋ยวต้มให้
<laughs> โอเคครับผมนี่
เอาร้อน
ผมบุก
น้ำกิน มีน้ำขิงอยู่
น้ำกิ่งก็มีใช่ไหมครับ
ครับผมติดตัวตลอดเลย
ผมบุก วันนี้ก็โอ้โหเดียจับยากหน่อยโทรศัพท์ผม เอามุมนี้ดีกว่า โอ้ จะมืดๆหน่อยโอเคนี่ครับ
ต้มน้ำให้ก่อนนะ
บุกถึงถิ่นเจ้าสำนักเหลียงซานนะครับจุดนี้เป็นจุดสูงสุด ของกองบัญชาการของเรา
ไม่มีใครขึ้นมาครับ
ไม่มีใครขึ้นมา
ถ้าขึ้นมาก็ต้องได้ยินก่อนตรงนี้คือจุดสูงสุดแล้ว
คือ
เป็นหน้าผาเลย
ใช่ ระวังดินถล่มนะ
ข้างหน้า ไม่ตรงนี้ไม่ถล่มเพราะว่าต้นไม้ใหญ่เยอะครับบริเวณเนี้ยจะรากยาวหน่อยจะมีก้อนหินคือเราอยู่เราก็ดูเหมือนกันนะพื้นที่ที่ว่าดินตรงไหนสไลด์ไม่สไลด์ ปกตินี่ถ้า เป็นดินเปล่าๆหรือเป็นสวนยางเนี่ยอันตรายมากนะครับผมดินก็จะอุ้มน้ำ
เดี๋ยวนี่เป็นภูเขาหิน
ไม่ค่อยดี นี่เป็นภูเขาหินกรวดนะ
โอเคหยุดแล้วฝน ผมนะครับอยู่ บรรยากาศ ทิวทัศน์
มองไปข้างล่างเห็นหมด
เห็นหมดนะครับ วันนี้สมไทยนะครับเจ้าสำนัก แห่งหุบเขายอดเขาเหลียงซาง ก็ต้อนรับ เอาชามาต้อนรับเรานะครับ
นะครับผมน้ำขิง
คือมันเป็นประเพณีของยุทธภพของเรา โอเคครับผม
เดี๋ยวกินกัน
จะนั่งตรงนี้
ปกติ ข้างล่างถ้าหิวเขาจะขึ้นมาเอาน้ำร้อนเอาอะไรบ้าง
นี่คือ ที่นั่งของเรานะครับ โอเคผมนั่งตรงนี้
นี่ก็จะผ่อนคลายเลยเพราะว่าเปียกหมดใส่กางเกงขาสั้นเลย สะดวกดีนะครับผมอยู่ป่าบางทีจะใส่ขายาวก็ ลำบากหน่อย ขาสั้นเหมือนอยู่บ้านนั่นแหละยามที่เราผ่อนคลาย
ใช่ เจ้าสำนักสมไทยเลี้ยงมังกรด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผมตามมาเฝ้าด้วย
ไหนขอดูหน่อยมังกร
นี่ครับผมอยู่ข้างๆเห็นไหมเนี่ยมานอนเฝ้าเนี่ย
นี่ครับมีมังกรหนึ่งตัว
ในรจนา
ไม่รจนา
เฝ้าตลอดเดี๋ยวกลางคืนก็มานอนข้างกองไฟนี่แหละเมื่อกี้ลมแรงกันเลยไปหลบอยู่ตรงนู้น
ดีเหมือนกัน ของเราไอ้แพนด้าไม่ตามมาเลย
จ้า ฝนเดี๋ยวฝนหายฝนก็มานี่ก็ตามมา
นี่ก็เป็นน้ำที่
ลองไว้ใช้
ลองไปใช้นะครับ
ดู
บรรยากาศสุดๆ
น้ำจากเต็นท์ยังเหลืองเลยเนี่ย ไปเอาปัดให้เขาหยดลงมาใหม่
ตรงนี้เป็นกองบัญชาการสูงสุดนะครับตรงนี้ เป็นจุดยุทธศาสตร์ของหน่วยเรา นะครับผม
ผมกางมุ้งไว้แล้วกางมุ้งไว้เผื่อ
กางมุ้งไว้แล้ว
ลมแรง
เมื่อกี้นี่ลมมาต้นไม้หักแล้วเมื่อกี้ต้นหนึ่ง
สาดแล้วฝนก็มา ได้ยินเสียง
ต้นไม้ที่ทางจ่าขึ้นเมื่อกี้หักไปแล้วต้นหนึ่งตรงนั้น
ครับผมได้ยินเสียงเมื่อกี้นี้ ลมแรงมากเลย
ใช่ไหม
โอ้
แต่นี้บรรยากาศดีนะ
ครับผม
โอ้ดูลมพัด โอ้ดูครับ สุดยอดเลย
ไปสร้างความอบอุ่น พื้นเปียกนี่
ใช่ไหม
ติดไปเรื่อยๆนะเนี่ยเขาไม่ได้ติดแรงแต่ว่าติดเรื่อยๆใช่ครับ
ค่อยๆกินไปเรื่อยใช่ไหม
พอจะติดให้
ภารกิจและหน้าที่ของพวกเรามันก็เสี่ยงใช่ไหม
ใช่ครับผม
แต่บางครั้งมันก็ บรรยากาศ นะมันก็หา บรรยากาศแบบนี้มันก็ ในการทำงานนะ
ครับผม
มันทำให้เราแบบผ่อนคลายไปได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
สถานการณ์จะตึงเครียดแค่ไหน บางครั้งเราก็มี จุดของบรรยากาศที่เราได้ผ่อนคลายไปได้บ้างใช่ไหม
ครับผม
นี่นะครับดูพวกผมอยู่กัน ถึงว่าเสี่ยงไหมมันก็เสี่ยงอันตรายนะมันเสี่ยงอยู่แล้วนะในพื้นที่แบบนี้ ในพื้นที่ความขัดแย้งมันก็ต้องเสี่ยง เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ แต่
ก็เสียงก็ เราก็ไม่ได้ละเลยแล้วเราก็สังเกตตลอดเลยอะไรอยู่ข้างล่างนี่เพราะว่า
ใช่ พวกเราก็ไม่ได้ประมาทกัน
เหตุการณ์ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม
ใช่
ปืนอะไรก็อยู่ข้างๆเราตลอด หูตาก็ต้องสังเกตนะครับผม
ครับผม คือ ภารกิจนะผมก็ถ่ายทำให้ไม่ได้นะครับภารกิจการอยู่ก็ได้เป็นบางครั้งนะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับที่ถ่ายทอดออกมาให้เราได้ดูกันนะวิถีการอยู่การกิน พอเป็นประมาณนะครับ ในภารกิจ สุดยอดนะครับผมพาทุกคนมาชมบรรยากาศ ดูนี่ครับ นะการอยู่ของพวกเรา เหมือนกับทหารป่าเลยพวกเราได้อยู่กันแบบทหารป่าเนี่ย ทหารพรานทหารป่านะครับเสือพราน เสือป่า เดี๋ยวผมก็ ขึ้นมากินน้ำชา นะกับทหารพรานสมไทยมาดู นะมาถาม คนที่นี่เป็นจุดสูงสุดมาถามนะครับผมมาถามดู ความเป็นไปนะครับผม
ข้างล่างก็เป็นคลองนะครับลำธารใหญ่
ข้างล่างเป็นคลองใช่ไหม
น้ำเริ่มขึ้นสูงแล้ว ตกติดต่อกัน
กี่วันแล้ว6 วันเนาะ
6 วันแล้วครับนี่
ตั้งแต่วันที่20ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
มา
ตกหยุดตกหยุดอยู่ทั้งวันทั้งคืน
ใช่แล้ว
ไปไหนไม่ได้นะครับฝนตกเนี่ยต้องหาที่ปลอดภัยไว้เนาะ
ใช่แล้ว
ที่สูงผมที่แบบเราก็ดูเหมือนกันตรงไหนที่ว่าอันตรายแล้วก็ไม่อยากอยู่ไปเดือดแล้ว
ใกล้เดือดยัง
ครับผม ได้แล้ว เดือดแล้วครับ ร้อนๆเลย โอ้
โอ้โห
ร้อนๆนะครับผม
น้ำร้อนของเรา
หม้อสนามก็จะบุบหน่อยใช้มา10 กว่าปีแล้ว
ครับผม
จัดไปจ้ะ
ถัดไปใช่ไหม
ครับผม เดี๋ยวรินให้ ไปก่อนครับ เดี๋ยวแกะให้นะ
นี่ครับผม โอเค
เทก่อนนะเดี๋ยวก็เทน้ำร้อนตาม
โอเค
นี่สูตรผม น้ำร้อนๆเลยครับผมเนี่ย
อ๋อ
โอ้โห
โอเคขอบคุณครับนี่
น้ำไว้ เพื่อนคนไหนหิวก็มาเอา
ได้แล้วนะครับน้ำขิงอุ่นๆนี่ผมมารอบที่2แล้วนะครับ กับพ่อใหญ่ไทยของเรา
<laughs>
เจ้าสำนักภูเขาเหลียงซางจุดสูงสุดของภูเขานี้นะครับ มาเยี่ยมมาเยียนกัน
ดื่มน้ำขิงด้วยกันครับผมบรรยากาศฝน กินแล้วอุ่นนะ
ของผมคุณยายส่งน้ำขิงมาให้นี่หมดแล้ว
<laughs>
ก็เลยมาขอ
นี่ก็ได้กินครับมีเยอะอยู่ ครับ
ทานพานสมไทยของเรา ควันเข้าตาครับบำรุงตาฮ่าฮ่า
<laughs> อากาศเย็นหน่อย
น้ำขิงสดชื่น
เป็นไง
หวานเผ็ดชุ่มคอ
หวานเผ็ดชุ่มคอ
หวานเผ็ดชุ่มคอ สุดยอดนะครับผม เดี๋ยวผมขอคุยเรื่องงานกันก่อนนะครับ โอเค เต็นท์ผมน้ำเริ่มท่วมแล้วตอนนี้ ภาวนาให้ฝนหยุดก่อน คืนนี้น่าจะไม่ได้นอนแล้วแหละครับ ท่วมหมดแล้วครับผม เปียกหมดแล้วทุกคน คืนนี้น่าจะไม่ได้นอนแล้วนะครับ ตกไม่หยุดเลย ดู น้ำทั้งนั้นเลยตอนนี้ ตอนนี้ฝนยังไม่หยุดตกเลยนะครับทุกคน แต่ว่าผมไม่ไหวแล้ว ผมง่วงแล้ว เวลาตี 2 แล้ว อยากตกก็ตกไปนะครับ อยากท่วมก็ท่วมไป เดี๋ยวขออนุญาตนอนพักผ่อนก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยพบกันพรุ่งนี้เช้า ราตรีสวัสดิ์ ยามตี 2 ครับผม